สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสบายดี FC ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพงบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ มันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้องยามแลงแลงโศกแสบแลนน้ำลังพ่อใหญ่ แลน โพด พูน มาดย่าง สิไปเกลือไก่ว่าสันสิ ทุญาก็ลูกทุญาพ่อแม่ก็ลูกละ ทุญาพ่อแม่ ทุญาพ่อแม่ก่อน เพิ่นอยากให้อุ้ม <laughs>
ไปเกลืออยู่พูไปเกลือกับกาบไป
ต้องได้กำ สิไปเกลือเป็ดเกลือไก่น้ำพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยผู้ โห ความแสบของนางบ่ธรรมดา โห อยากถือ <laughs> โอ้โอ้โอ้ <laughs> ใส่เกลือเป็นตาสั่งอีได อันนี้หยาน้องเม็ดอันนี้เพิ่นสิเอาไปบดให้งัว เกลือเป็ดก่อน เกลือเป็ดก่อน โซกแสบสิเกลือเป็ดก่อนบ่ โซกแสบสิเกลือเป็ดก่อนบ่ อุ้ยหน่อไม้เฮาคือออกจังสั้นอะนะฮะ ข้างในนะ มื้ออื่นแกงหน่อไม้บ่นี่นะ อันนี้ไก่น้อยพี่น้อง แม่ต้าแยกไก่แม่ลูกอ่อน อันนี้เป็ด น้องเม็ดเกลือเป็ด เป็ดเก็บไข่แล้วก็เป็ดกะ
สวัสดีปะลุงเกลือเป็ด
เกลือเป็ดยำแรง โซกแสบเกลือไก่เอามิดเกลือเป็ด เป็ดเอากะ เป็ดกากับหลายดอกพี่น้องมีแต่เป็ดเก็บไข่หลาย มื้อนี้ข้าเจ้าก็มาซื้อนะ มื้อนี้ข้าเจ้ามาซื้อได้เป็ด บ่
หนู
ตัวนึงนานๆเรื่อง แววแววอยู่แบบเอาไปเลย
ตัวแม่บ่
กับตัวปีตีน กับตัวโลกปี
ตัวเป็ดเฮากับพี่น้อง ช่วงนี้อยากอึดแนวกินแหน่บดหญ้าให้หลายๆ กินบาบีบาบีบข้าวเดียวบด
แม่
คู่หนึ่งก็บ่พอ
เต็มคุนี่แหละปะลุงเอ้ย
มาเต็มคู่
เกลือแต่ละเทื่อ เนี่ย ห้ำน่ะบ่หลายแต่ว่าเน้นหญ้าปะลุงเอ้ยเพราะว่าห้ำเฮาเปลืองหลาย
แม่น
แต่ว่าเฮาเน้นหญ้าหลาย
เน้นหญ้าหวาน บดหญ้าหวานให้กินน้ำ
แม่น
ต่อ อีบุรนกับซุมนี่ก็ไข่แล้วนี่ เป็ดเก็บไข่ ซุมขาว ซุมลายแดง
โอ้ ลุงโซ่ก็เกือไก่หว่านหว่านแต่เขา
รวมเบิด รวมเบิดจักโตว่าเป็ดเก็บไข่เฮา
เป็ดเก็บไข่ตัวน่ะ
ตัวน่ะ
แปด ตัวนี้ก็แปด ตัวรุ่นกลาง รุ่นตัวนี้ 15 14 บ่
15 น่ะ บักเขาเนี่ย
ตายตัวหนึ่ง
ไปตัวหนึ่ง
14 14 กับ 16
นี่เป็น 30
30
30 โต
พอดี 30 โต เป็ดเก็บไข่
ประมาณ 20
เป็ดกะประมาณ 20 เป็น 50
50 กว่าโต
50 กว่า
แม่น
อันนี้เฉพาะเป็ด บ่หลายไก่ อันนี้เป็นคนเกือเป็ด ป๊าด โชคแสบเบิ่งแน่นะ เพาะหว่านอย่างเดียวนะ ไก่มันสิกินเบิดบ่นะ พู้น หว่านใส่ หว่านใส่พู้น ป๊าดโต โชคแสบเอ้ย พู้น
ไก่
<laughs> น่ะ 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 นักสิโง่ไปอีกแล้วนะ พี่ ทองให้เป็ดพี่ เกือเป็ดพี่ลูก
เกือเป็ดนี่
เอาลูกโซ่เข้าไปพอดีเป็ดแหบเลย
พู้น พู้น เพิ่นสิเกือเป็ดได้บาด พู้น อันนั้นเขาเพิ่น น่าน <laughs> น่าน เกือเป็ด
อาบ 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 อาบ
น่าน
อาบ อาบ แหบโชคแม่ อาบ อาบ
น่าน <laughs> คือเท่าใด พู้น น่าน โอ้ย โชคแสบบ่ธรรมดาพู้น
ที่จับหลายโตอยู่ครับ
เฮาอยู่พี้ ไก่เฮาอยู่พี้ก็มีพี่น้องเอ้ย พี้อยู่คอกไก่ตัวนี้ ตัวน่ะคอกไก่เฮือน ตัวนี้คอก ทางคอกงัว อันนี้ก็งัวเฮาเอง ฮ้องอยากกินหญ้าเลยเด้อ งัวเฮาอยู่พี้ก็มีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดโต อยู่เทิงเจ็ด อยู่ลุ่มก็หนึ่ง สอง สี่ ห้า สอง สี่ ห้าโต ลุ่มหกโต อยู่ลุ่มหก อยู่เทิงเจ็ด งัว 13 โต ฮ้องอยากกินหญ้าแล้วเพิ่นก็ได้ ไปพี่น้องเมือนำกันพี่น้องจ๋า โชคแสบกะ แม่ต้าก็มาแต่ส่งสการป้าหงเพิ่นอยู่บ้านโนนสุภูเนาะ มาผัดงิน อัน ທຸຈ້າ ທຸຈ້າ ໂອ້ຍ ແລ່ນອີກ. เจาะจึง จึง เจาะจึง นั่นๆ อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป ທຸຈ້າງາມໆກ່ອນລູກຫຼ້າ ທຸຈ້າງາມໆໄວ້. ມາຮອດເຮືອນພະລະຍິນ ຖ້າແມ່ເວົ້າວ່ານ້າສາວເສຍອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ້ຳຊ້ອນ ໂອ້ຍ ອາຂອງເຈ້ຊາຍຫັ້ນແຫຼະ ອາຂອງປ້າຊາຍຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ຕ້າກະເອີ້ນເພິ່ນນ້າສາວ ກະຊິໄດ້ ມື້ອື່ນກະຊິໄດ້ໄປອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊ່ອຍວຽກເພິ່ນອີກແລ້ວ ຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ທາງໜອງເຊໂນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອາເພິ່ນເສຍຊີວິດອີກແລ້ວ ອັນນ້າສາວເພິ່ນເສຍຊີວິດອີກແລ້ວ ອາຂອງປ້າຊາຍ ນ້ອງຂອງພໍ່ເພິ່ນ. ໂອ້ ໂຊກແສບສຸກເລາະ ເອີຍ ສຸກ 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 ອັນຍິ້ມຫວານແນ່ລູກ ຍິ້ມຫວານໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແນ່ ຍິ້ມຫວານໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແນ່ ພີ້ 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 ແນມມາ ຍິ້ມຫວານ ຍິ້ມຫວານ ໂອ້ ໂຕ ເກັ່ງ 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 ສຸກ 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 ສຸກນະແມ່ ສຸກສອງມື ເອີ ພຸ້ນ ໂຊກແສບກໍສຸກໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ <laughs> ສຸກໄດ້ ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ປ້າດໂຕ ຜູ້ໂຊກແສບສຸກ ພຸ້ນ ພຸ້ນ <laughs> ໂອ້ຍ ຊິສຸກໄປໃສນໍລູກຫຼ້າ ພຸ້ນ ສຸກກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຄວາມແສບຂອງນາງບໍ່ທຳມະດາ. ເອີ ສຸກ ນັ້ນ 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 ສຸກ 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 ນັ້ນ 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 ໂອ້ ຄວາມແສບ ສຸກ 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 ພຸ້ນ ພຸ້ນ <laughs> ພຸ້ນ ພຸ້ນ <laughs> ພຸ້ນ ໂຊກແສບເອີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ເບິ່ງແກພຸ້ນ ໂຊກແສບ. ໂອ້ ປ້າແມ່ສາວບົວໄລເພິ່ນມາແຕ່ຫຼິ້ນ.
ໂຊກແສບ.
ໂຊກແສບ ພຸ້ນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສຸກຢ່າງດຽວ.
ຍ່າງພັກຜ່ອນ.
ເພຍແຮງ ເມື່ອຍລ້ຽງງົວ.
ລ້ຽງງົວລະເມື່ອຍ.
ລ້ຽງງົວລະເມື່ອຍວ່າຊັ້ນ.
ເມື່ອຍຍ່າງ.
ມາເດີ້ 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 ພຸ້ນ ແນມເລີຍ ມາເດີ້ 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 ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ໂອ້ໂຫ ນ້ອງມີດເພິ່ນກໍເກືອເປັດແລ້ວ ມາບົດຫຍ້າຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂຊກ บดหญ้าไว้ให้เป็ดพี่น้องเอ้ย น้องคิดมาแล้วแต่ ฮุบหญ้ากับอ้ายเพิ่นจะได้จักสอบ โอ้ โอ้ย โชคแสบจอมป่วน โอ้ เพิ่นหายอ้อย บ่แม่นหยังได้น่ะนะ อยากสตาร์ทรถ น่ะ <laughs> สิไปซะบ่ สิขับเป็นซะบ่ ฮะ เจ้าสิขับเป็นซะบ่นี่นะ น้องคิดมาแต่ไส มาแต่ฮุบหญ้า ได้จักสอบ ฮะ อ้าว เบิ้ลเลย บดหญ้าไว้ให้เป็ดมื้ออื่นอีกพี่น้อง พอเลยลดผ่อนฮำไปนำพี่น้องจ้า พอบ่ได้เสียฮำ เบิดฮำหลาย เฮาก็ฮำก็แพงพี่น้อง ซื้อกัน สำหรับคลิปนี้แม่ต้าขอลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆ เด้อจ้า สบายดี